สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ขอัต้อนรับทุกคนเข้าสู่
บ
Daily
Daily
Daily IT
IT
IT รอบนี้มีคนเล่นละโอเค
<laughs> วันนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีณ์กรีชัชวันวงศ์ค่ะ
แสงกี่นาทีครับ
แม็กครับหรือแม็กซี่ครับ
เฮ้ย
เย่
ในวันนี้เรามีข่าวคราวให้คุณแซงอัปเดตสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย
อืม
เพราะว่าหลังจากที่ซีเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ มีคนประกาศกร้าวว่ามีแอปพลิเคชันที่เป็นธนาคารปลอมทุกธนาคารเลย
เฮ้อ
เดี๋ยวนะ แอปพลิเคชันปลอม
ของธนาคาร
อือฮึ
เช่นสมมติแบงก์ A เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันจริงๆอยู่แล้ว
ไม่ต้องเอละแบบจะยี่ห้ออะไรของไทยอ่ะ
เอาตรงๆไหมครับทุกยี่ห้อเลย
อืม
ทุก
ครับ
ค่ะ
ยี่ห้อ
อือฮึ
ของไทยเนี่ย
อืม
ธนชาตกรุงเทพกรุงไทยกสิกร
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่าแอปจริงๆเขามีอยู่
มีอยู่
แต่มีคนทำแอปที่หน้าตาเหมือนเด๊ะๆออกมา
มีคนทำปลอมเหมือนเดีย
ใช่
โอ้ย
แต่เป็นแอป crack แอปเอาไว้แฮกเอาไว้ดักข้อมูล
เอาไว้ดักข้อมูลเราออกไป
อืม
ใจร้ายอ่ะเงี้ยแบบว่ามันแอปแบบเนี้ยมันจะไม่พัฒนาระบบอีคอมเมิร์ซในประเทศเราสักทีถ้ามันมาปลอมแล้วมันจะเตะขัดขากันอะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวนะแอปนี้อยู่บน
Android
Android
จบครับ อย่า jailbreak นะฮะ อย่า jailbreak
<laughs> เอาตายละจบเลยคราวนี้ดักทางกันทั้งหมดเลย
แล้วคุณจะไม่เจอแอปปลอมฮะ
เราให้ฟังนิดนึงว่าชีวิตนี้เราจะต้องระวังอะไรกันมากขึ้นบ้างนะคะเพราะคุณผู้ฟังเราบางทีเอาง่ายๆนะง่ายๆนะคุณแซม
ก็ อือฮึ เรื่องง่ายๆครับ แอปพลิเคชันของธนาคารไหน
โหยากอ่ะ
แอปของธนาคารไหนเจ้าของต้องเป็นธนาคารนั้นครับโอเคไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
ดูชื่อ
เราจะดูยังไงฮะว่าเจ้าของตรงไหน
ต้องดูชื่อ
ดูด้านล่างชื่อของแอปพลิเคชันนะครับเช่น ของกสิกรจะเป็น K Mobile Banking Plus อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ด้านล่างครับเขาก็จะมีเป็นผู้พัฒนาก็คือจะเป็นพวกของกสิกรอิงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเกิด
อ
อืมื
เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะเป็น
ม
สยามคอมเมอร์เชียลใช่ SCB อะไรอย่างเงี้ยครับสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์
SCB อะไรว่าไปอืม
INC หรือ
อืม
อืมไม่รู้ครับ
ICL INC ครับ ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่ออื่นหรือเป็นชื่อ
อืม
Scientifica หรือเปล่านะ Scientifica Media
อืม
Satika Media
จะเป็นชื่อนี้ตลอดนะครับแอปของธนาคารไหนก็ตามถ้าเป็นผู้ผลิตรายเนี้ยถือว่าเป็นของปลอมใช่เป็นของมั่ว
มั่ว อ๋อ
เอาจริงว่า
Scientifica Media
อือฮึ
โอเค
คือชื่ออะไรก็ไม่ปลอดภัยนะ ถ้าไม่ใช่ชื่อแบงค์ถูกปะ
ใช่
อืม
ต้องเป็นชื่อของแบงค์ครับ
ต้องเป็นชื่อแบงค์เท่านั้น
ชื่อของแบงค์ในการปล่อยแล้วก็ Developer ก็ต้องเป็นของแบงค์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นคนของแบงค์หรือว่าอาจจะทำงานให้แบงค์แต่ว่าปล่อยในนามแบงค์อยู่แล้วถ้าเป็นแอป
อืม
อืม
ของแท้
อืมอืมอืม
นะครับเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบอย่างเงี้ยพอมีออกมาเหมือนทุกอย่างเลยคนที่เขาไปโหลดถ้าไม่รู้ถ้าไม่ทราบพลาดไปก็ซวยครับ
อ
อ
โดนืเต็
ื
ม
มๆ
ม
ข้อมูลธุรกรรมทางการเงินของคุณจะถูกแฮ็กไปทั้งหมดเลย
แล้วตอนนี้ทางธนาคารมา take action ยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าทางธนาคารก็ได้แค่ออกมาแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่าต้องบอกว่าธนาคารของไทยเนี่ยก็ activity สูงเหมือนกันก็คือรีบออกมาแจ้งข่าวเตือนว่าเฮ้ยคุณ
อืม
stop อยู่อย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะ คุณต้องดูให้เรียบร้อยก่อนดูให้แน่ใจว่าแอปนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า
อืม อืม คุณแซงประเมินแล้วเป็นคนไทยทำปะ
คิดว่าไม่นะ
คิดว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติใช่ป่ะ
ผมคิดว่าเป็นคนต่างชาติทำ
อืม
เพราะคนไทยน้อยคนที่จะกล้าทำขนาดนี้
โอ้โห
อ่า
ทุกแบงค์เลยอะค่ะยังไงคะ
ใช่คือทำทุกแบงค์ได้ขนาดนี้ผมคิดว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
อืม
อ่า
คือเขาอาจจะเอาแอปแบงก์จริงๆไปแล้วไป crack
อ่ะฮะเหมือนจำได้เหมือนตอนที่ผมบอกแรกๆว่า
ออกมา
Android ช่วงแรกๆครับเขาไม่
เออ
secure
อืม
ผมสามารถไปโหลด Angry Bird มาเอาสคริปต์ไวรัสใส่แล้วอัพขึ้นไปแล้วบอกว่า เฮ้ย
Angry Bird ภาคพิเศษ
Angry Bird ภาคใหม่หรือว่าเวอร์ชันใหม่
อืม
เออ
อัปเดตมีpatch จุดนู้นจุดนี้ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันเป็นของปลอม
ค่ะ ทีนี้คนที่โหลดทีหลังหน้าตามันเหมือนกันมันก็ตัดสินใจยากเน
ใช่
อ่
อะว่าอันไหนจ
ครับ
า
ริงปลอมเขาจะปลอมมาทำไมนี่มันเกมมันคงไม่อะไรกับเรามั้งอะไรเงี้ยใช่ไหม
แนะนำให้ uninstall ออกทั้งหมดแล้ว install ใหม่ทีละตัวครับสำหรับใครที่เพิ่งโหลดไปในระยะเวลา 7 วันที่ผ่านมา
หมายความว่าไง uninstall ใหม่หมดคือยังไงคะ
ก็คือ uninstall ตัวแอปธนาคารออกอะครับ แล้วก็ install เข้าไปใหม่ แต่ว่าให้ดูตัวผู้ผลิตว่าใครเป็นของแบงค์นั้นๆหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็น Scientifica Media ถ้าเป็น
อืม
อืม
ตัวนี้คืออย่าลง อย่า install เข้าไป
อืม อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือแนะนำให้ลงแอนตี้ไวรัสดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ Android ต้องมีแอนตี้ไวรัสด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ตลอดนะได้แค่นี้ก็ยังดีใจชูสองนิ้วกับกล้องนะคะ
ขอให้ได้แบบว่า
ขอให้ได้กัด Android ขอให้ได้เชิดชู
ใช่ไหม
Apple เอา Apple ให้เขาลูกหนึ่งไป
จำได้ว่าตอนที่เรา Apple iWatch ยังไม่ออกไม่ใช่เหรอครับ
เอาให้กัดสักทีสองที
ข่าวเจ้าแรกยังไม่เห็นเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีหลุดเลยนะฮะ
ชอบค่ะเวลาผู้ชายทะเลาะกันเรื่องไอทีค่ะรู้สึกมีแนวคิดที่มีความแตกต่างกันสูงดีเอาต่อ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 
โอเค ข่าวต่อไป
ต้องอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยเยอะนิดนึงเพราะซีรู้สึกว่าคนมีความสนใจเรื่องนี้กันแล้วก็ต้องเริ่มต้นที่จะปกป้องตัวเองได้นะ
ใช่
แต่ละเรื่องนะดูโหดๆกับเราทั้งนั้นเลยเอาเรื่องที่ใกล้ตัวหน่อยค่ะ
อย่างโทรศัพท์มือถือละกัน
ครับ
นะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมางาน CES เอ้ย งาน Mobile World Congress โอ้ยขออภัยครับที่ผ่านมานะครับค่าย
อ่า
Silent Circle เปิดตัวมือถือ Black Phone
อืม
มือถือดำนะครับ เป็นมือถือที่ป้องกันการดักจับข้อมูลจาก NSA
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่า
นี่มันมือถือผู้ก่อการร้ายชัดๆเลย
ไม่บางทีเขาบอกว่า NSA ครับมีข่าวรั่วมาว่าเขาดัก Metadata ก็คือข้อมูลที่วิ่งผ่านมือถือเราอะครับทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงข้อความ
อืม
โอ้ซึ่งโอ้แค่2อย่างนี้ก็ทั้งหมดแล้วฮะเกือบจะ
รูปภาพ
อืม
ทั้งหมดแล้วนะ
รูปภาพได้ไหม
อืม
รูปภาพด้วยครับ
วิดีโอ
น่าจะไม่ถึงขนาดนั้น
เข้าเว็บอะไรรู้เลย
เข้าเว็บอะไรรู้ครับทราบ
รหัสบัตรเครดิตธนาคารทุกอย่างรู้หมด
เดี๋ยวนะคะก่อนที่เขาจะอยากทราบเนี่ยบางทีเราไม่เห็นอยากทราบเลยว่าแต่ละวันเราเข้าอะไรบ้างบางทีก็ลืมไปแล้วเขาจะอยากทราบหรือว่าคุณแม็กเข้าเว็บอะไรบ้างเขาก็รู้อยู่แล้วคุณแม็กเข้าแต่
อือฮึ
Apple
จริงๆอันนี้ซีเรียสนะครับ
อืม
NSA เนี่ย National Security something เนี่ยฮะ
Agency
Agency เนี่ยฮะเขาจะมีอันนี้รู้มาว่าเขาจะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่จะคอยดัก
อืม
เอาข้อมูลทั้งหมดของคนอเมริกาที่เข้าออกอเมริกาทั้งหมดเลยฮะ
อือฮึ
ดักมาแล้วก็แปลงภาษาพูดให้เป็นคำแปลง ข้อความ message ออกมาเป็นตัวอักษรแล้วมีโปรไฟล์ของคุณแต่ละคนไว้เลย
อืม
อืม
แล้วเขาจะดักว่าใครพูด keyword อะไรที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายบ้าง
อืม
ถ้าบางทีแบบไปดักเจอว่าแบบเออมีคำว่าระเบิดมีคำว่าตึกมีคำว่า something ที่มันสามารถผูกโยงกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็จะมาแบบเฮ้ย
อืม
แสดงว่ามันต้องมีทักอย่างหนึ่งมัน alert ขึ้นมาแล้วเขาตำรวจวิ่งมาหาคุณได้เลยนะ
อื
อืม
นี่เป็นนโยบายการปกป้องกันตัวเองของอเมริกา
ม ป้องกันความปลอดภัยนะคะน่าจะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หลายตัวด้วยแหละ
ใช่ครับ ใช่ทาง Silent Circle เขาทราบก็เลยสร้างมือถือขึ้นมาโดยการเอา
ใช่
OS ของ Android มาปรับแต่งนะครับแล้วก็ทำแอปพลิเคชันที่มัน secure ขึ้น
อืม
อย่างเช่นพวก Silent Phone Silent Contact
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่แบบว่าทำให้เราเวลาเราโทรคุยกับใครอย่างเงี้ยข้อมูลของเรามันจะไม่ถูกดักจับหรือต่อให้ถูกดักจับเขาก็ถอดรหัสออกมาไม่ได้
อืม
แบบนี้นะครับโดยที่แอปพลิเคชันที่เข้ามาให้อะครับจะมี Silent Contact Silent Mail Silent Phone อย่างที่อธิบายไป แล้วนั้นยังไม่พอเขายังมีการตั้งค่า
อืม
firewall ด้วย
โห
คือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกๆเลยเปล่าที่มี firewall แบบ
เพื่ออะไรคะทำไมเราจะต้องมี
เป็นสูตร
firewall ในสมาร์ทโฟนคะสิขอถาม
ก็เนี่ยแหมมันก็ป้องกันข้อมูลได้อะครับป้องกันการโจมตี
ข้อมูลประเภทไหนคะ
อืม
ป้องกันการถูกโจมตีจากเว็บ phishing หรือว่าการโจมตีประเภทต่างๆได้อย่างเงี้ยครับหรือว่าใครที่พยายามจะเข้ามาในเครื่องเราโดยที่แบบเราไม่ได้อนุญาต
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
firewall จะกันได้ ก็จะ
อืม
ตัด packet พวกนั้นทิ้งเอาไป นะครับแล้วก็โดยที่มือถือเครื่องนี้ครับจะมีราคาไม่แพง เทียบเป็นเงินไทยแล้วกัน 22,000 บาทโดยประมาณ
อืม
หืม จริงเหรอ
อือฮึ
อืม
ใช่ครับ 629 เหรียญเท่านั้น 22,000 บาทโดยประมาณ
อืม
นะครับ ทั้งนี้ Blackphone เขาได้ใส่ฟีเจอร์ที่ ต้องบอกว่า ทุกวันนี้ครับเขาบอกว่าเวลาเราใช้ Wi-Fi เขา สามารถดักข้อมูลได้ผ่าน Wi-Fi ถูกไหมฮะแต่ว่าตัว
อือหือ
Blackphone เนี่ยสามารถป้องกันการดักจับข้อมูลภายใน Wi-Fi ได้ด้วย
อืม
ทำให้แบบว่าเราเล่น Wi-Fi ฟรีหรือว่าเราเล่น Wi-Fi อะไรเงี้ย ก็จะรอดพ้น
ก็คือไม่รั่วไหล
อื
ใช่ข้อมูลจะไม่รั่วไหล
ม
คนประเภทไหนที่อยากจะกันข้อมูลตัวเองขนาดเนี้ยคะรัฐบาลเนาะ
คนทั่วไปก็เป็นไปได้นะครับ
ทหาร
อย่างเช่น อย่างสมมติผมอาจจะแบบว่าใส่ร้ายคุณซีกับคุณแม็กอยู่ แต่ว่าไม่อยากให้คุณซีรู้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณซีเป็นคนที่ดักข้อมูลได้ ผมก็ต้องแบบว่าซ่อนข้อมูลเนี่ยอุ้ย
มีเรื่องดีกว่านี้ไหมอะ
มันฟังดูเป็นสามีตีตรายไม่รู้
อุ้ยหรือเปล่า คือให้เข้ากับเทรนด์ตอนนี้ไง
<laughs> ใส่ร้ายอะไรแบบเออ งงง
แบบอะไรประมาณว่าเนี่ยคุณซีแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าใครๆเขาต้องการถูกไหม
นู่นนี่นั่นเนอ เออเหรอ
แล้วแบบว่าเราก็แบบใส่ร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยสามีตีตามมาเขียนบทปะเนี่ย
แบบว่า เออ แล้วก็แบบไปเอาอุ้มลูกไปขออะไรเงี้ยเออไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นโอเค
เออเหรอเออเออน่ากลัวนะ ก็คือคุณจะซื้อมาใช้คุณตัดสินใจแล้วอะว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่ เอาเป็นว่าสเปคตัว Blackphone นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดเลยเป็น
อืม
อืม
CPU Quad Core
อืม
ความเร็ว2 GHz
แบตหมดเร็วชัวร์
อืม
แหมอย่าพูดอย่างนั้น
อ่ะต่อครับต่อ
แรมให้2กิก
โห
นะครับ2 กิกะไบต์เลยแล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลขนาด16กิกนะครับเท่านั้นยังไม่พอแหมเป็น Silent Circle ทั้งทีต้องรองรับ
อืม
LTE ด้วยเพราะว่าอยู่ในอเมริกาได้ถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ LTE นี่ไม่ใช่เป็นมาตรฐานปัจจุบันของโทรศัพท์ทั่วไปแล้วเหรอครับ
ก็ต้องบอกว่าบางค่ายก็ยังไม่มีนะครับอย่าง Firefox OS เขาก็ยังไม่ได้ support อะไรขนาดนั้น
อ
อืม
แล้วแต่ว่าผู้ผลิตเขาจะเจาะตลาดไหน
ืม
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าสำหรับซีซีว่าน่าจะไปใช้สำหรับกลุ่มที่เป็นพวกรักษาความปลอดภัยรักษาความมั่นคงของชาติอะทรงประมาณเนี้ย
ก็ได้เนาะ
มันถูกไปไหมอ่ะราคามันถูกไปเปล่าอ่ะ
ดูเขามี อื
ก็แหมเขาก็ไม่ได้ขายตามเดินซื้อได้ตามคลองถมตามมาบุญครองนะคุณ
ม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่มันต้องสั่งซื้อเท่านั้นยังไม่พอนะครับจริงๆทาง Blackphone ก็ยังได้ให้บริการสำรองข้อมูลผ่านคลาวด์เนี่ยทุกวันนี้อะไรก็คลาวด์คลาวด์คลาวด์
อืม อืม
ค่ะ
ครับให้พื้นที่เก็บข้อมูลขนาด5กิก นะครับและที่สำคัญยังมี VPN จากค่าย Disconnect Me ให้ใช้อีกด้วย1กิกทุกๆเดือนเลย
อืม
อืม
แต่ว่าสำหรับใครที่คิดว่ามันสามารถป้องกันได้ทั้งหมดจริงๆก็ยังไม่หมดเพราะเขาไม่สามารถป้องกันMetadata ได้ 100%
อืม
อย่างพวกวันที่ที่คุณโทรเวลาที่คุณโทร
อืม
สถานที่ที่คุณโทร
อืม
ยังกันไม่ได้
มันทำให้ซีย้อนกลับไปคิดถึงสมัยที่เราใช้ BlackBerry อ่ะซึ่งไม่ได้นานขนาดนั้นนะแต่ว่า
อือฮึ ใช่
BlackBerry เขาก็บอกว่าความปลอดภัยสูงมากเพราะว่า
อืม encrypt
วิธีการใช่อย่างโอบามายังใช้ BlackBerry เลยนะช่วงก่อนที่ BlackBerry แบบฮิตมากๆอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บข้อมูลไม่ได้ผ่านเซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นโน่น
อืม
feel ประมาณนี้ป่ะ
จริง พอมารู้ว่าแบบริมเก็บข้อมูลไปเองนี่ซีดมาพอสมควรเลยไหมฮะ
ใช่
เก็บแต่ไม่ให้ดูอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ใช่ก็เหมือนตอน iPhone ไง โอ้ยขอโทษครับผมไม่อยากกล่าวล่วงเกินศาสดาครับแต่ว่า iPhone ช่วงหนึ่งก็เคยเก็บข้อมูลเหมือนกัน อ่า
อ๋อ
ครับ
เงียบเลยครับเป็นไงครับ
เก็บกันหมดแล้วครับเก็บทุกค่ายครับ
เขาต้องเก็บอยู่แล้วเขาก็จะมาพัฒนาเทคโนโลยีให้เราใช้บางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียในการเก็บนะคะ
อือหือ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะที่ซีขอทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนจบ Daily IT ในครั้งนี้ก็คือว่าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Telegram Telegram เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่หน้าตาเหมือน WhatsApp มากเลยค่ะ
ต้องพูดด้วยนะ
เพราะว่าหลังจาก WhatsApp โดนซื้อไปแล้วเนี่ยคนอเมริกันที่เป็นเพื่อนที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยก็แชทมาหาซีตึ้ง Do you know about Telegram I don't know what is it
อืม
ใช่ป่ะขอทำเสียง I don't know what is it เขาก็เลยบอกว่า Telegram เนี่ยหน้าตาเหมือน WhatsApp มากเลยทีเดียวแต่เป็นแอปที่เอาไว้สำหรับแชทโดยที่มีห้องแชทลับได้ค่ะ
อืม
ห้องแชทลับคืออะไรครับ
ห้องแชทลับคือแชทไม่ผ่านเซิร์ฟเวอร์ <laughs> ต้องลองไปใช้ดู
แอปเนี้ยเหรอฮะ Telegram เนี่ยเหรอฮะ
Telegram เนี่ยแหละตัวนี้แหละหน้าตาเหมือนการส่ง จดหมายบินกระดาษพับๆนะคะลองไปลองใช้ดูแล้วจะรู้ว่าหน้าตาใช้ง่ายมากนะคะไม่ได้มีฟีเจอร์คีขุสติกเกอร์อะไรทั้งสิ้นแต่ว่าจะมีโปรแกรมแชทลับอยู่นะคะที่เขาบอกว่า
จดหมายหากัน
อือฮึ
ปลอดภัยฝุดๆนะคะก็
โอเค
ครับ
ลองไปเล่นดูขำๆค่ะปิดท้ายได้เรียกทีที่แอปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ดูจริงจังอ่ะ